เสี่ยวชือรินไวน์ มาชนแก้วกัน
ประธานโจ คุณอย่าเป็นแบบนี้เลยผมเริ่มกลัวแล้วนะ
ฉันไม่ใช่ประธานโจแล้ว ต่อไป ฉันเรียกนายฉือมี่ฉีนายเรียกฉันโจจือเฟย อยู่กับฉันมาตั้งหลายปีนายคงลำบากแย่งั้นก็ถือโอกาสไปเที่ยวได้เลยนะตั๋วเครื่องบินโรงแรมฉันออกให้
ไม่ลำบากเลยครับประธานโจเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ววางใจได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะคอยติดตามคุณ
ทำเป็นดราม่าไปได้เสียดายจังข้างกายฉันมีฮวาฮวาแล้ว
รินน้อยๆหน่อย
มา ทุกคนมาชนอีกแก้ว มา ต่อไปมากินข้าวบ้านฉันบ่อยๆนะฉันจะเข้าครัวให้เอง
ดื่มน้อยๆหน่อย พอแล้วไม่ต้องดื่มแล้ว
ฮวาฮวาอยากดื่มไวน์ในแก้วฉันเหรอ ได้สิ ไม่เป็นไร